อยู่ที่นี่ก็ต้องช่วยกัน หอมอันนี้ยายสนดำมาถี่ๆเลยค่ะทุกคนจ๋า เพราะก่อน มาก มาแต่หัว เมืองนอกนอกเมืองค่ะทุกคนจ๋า ที่นี่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ พวกเราอยู่บ้านนอกก็ร่วมด้วยช่วยกัน เขาช่วยยายสนมั่ง ยายสนก็ช่วยเขามั่ง เพราะว่า คุณตากับคุณยายข้างบ้าน คุณยายก็แก่แล้ว คุณตาแขนไม่ดีจะมาผ่าฟืนไม่ได้ค่ะ พวกเราใช้ฟืนกันเยอะค่ะแต่ละปี อันนี้ก็ข้างทางรถไฟเขาตัดค่ะ ทีนี้เขาก็ให้ คุณยายข้างบ้านก็เลยไปดึงเอามาไว้ พี่ชายเขามาตัดเป็นท่อนๆไว้ให้ค่ะ อยู่ที่นี่ก็ต้องช่วยกัน อันนี้ก็ทำไปวันละนิดวันละหน่อย เดี๋ยวมันก็เสร็จค่ะทุกคน
ฟืนมันสด มันกรอบ
ฟืนต่อปีเราหมดค่าฟืนเยอะค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าอยู่ที่นี่มันหนาว บางทีซุมความอุ่นก็เอาไม่อยู่ เราก็ต้องใช้ฟืน บ้านยายสนก็เหมือนกันใช้ฟืนไปด้วย แล้วก็ซุมความอุ่นด้วย รถไฟมาทุกคน หอมอันนี้ยายสนดำมาถี่ๆเลยค่ะทุกคนจ๋า เพราะว่าเราจะเอาลำต้นของหอมแช่ฟรีซไว้กินนั่นเองค่ะ สำหรับถั่วนี่ก็พอจะลงออกข้างนอกได้แล้ว แต่ทีนี้อากาศมันหนาวค่ะ เลยเอาออกไปไม่ได้ พวกผักพวกนี้ก็ปลูกไว้ก่อน ชาวฟินแลนด์เขาหัวเราะยายสน เพื่อนบ้านก็หัวเราะยายสนว่ายายสนปลูกผักใส่กับความหนาว แต่มันก็ขึ้นค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ยายสนถึงบอกว่ามันขึ้น เพราะว่ามันอยู่ในโรงผักมันอุ่นค่ะ หอมยายสนจะได้กินแล้ว เพื่อนบ้านยังไม่ได้ลงเลยค่ะ เขาหัวเราะยายสน เดี๋ยวยายสนจะเอาเมล็ดผักอื่นๆมาลงไว้เชยเลยค่ะ เอาเสียบในร่องกลางที่ว่าหอมนั่นแหละค่ะ ไม่งั้นไม่ทันกินค่ะทุกคน อยู่ที่นี่หนาวนาน ข้างนอกพวกกระเทียมยายสนปลูกตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ก็ขึ้นมาแล้ว ไปเมืองมาได้ปลามาหกตัวค่ะทุกคน ทีนี้ยายสนก็แบ่งแช่ไว้ในช่องฟรีซ อยู่ในโรงรถมีตู้ฟรีซอีกเครื่องนึงค่ะ อันนี้ดอกเมเปิลค่ะทุกคน หรือว่าเขาเรียกกันเปรียบเทียบก็ดอกกุ่มฝรั่งนั่นแหละค่ะ พอโดนความอุ่น ดอกไม้มันก็ผลิขึ้นมา ดอกเมเปิลก็แก่เร็วมากเลย วันนี้ยายสนเก็บภาพบรรยากาศหลายๆบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ชมนะคะ กอผลไม้กอนี้ ไปขุดมาจากบ้านคุณอาและคุณตามาฝังเอาไว้น่ะ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ก็ยังสงสัยอยู่ค่ะ เพราะว่ามันไม่ผลิใบออกมาเลย
Pitääkö ottaa pois tuolla?
จะขุดทิ้งหรือว่าจะเอาไว้ก็ยังสงสัยอยู่ค่ะ
Yksi, yksi, yksi vaan.
เพื่อนบ้านบอ กว่าเอาไว้ก่อน
Yksi oksa, kaksi oksaa vaan elää.
รอดู ถ้ามันไม่ขึ้นมาจริงๆ ไม่ผลิใบมาจริงๆ ค่อยขุดทิ้ง
Ottaa pois, ottako pois?
แกบอกว่าอย่างกันนี้
Tänäkin on kaksi kolme. Pitääkö ottaa?
ตอนนี้ยายสนก็อาศัยเพื่อนบ้านนั่นแหละค่ะ เป็นที่ปรึกษามีอะไรก็ถามเขา ไม่ อยู่บ้านก็
Joo, tai kato ensi vuonna, kun ei kasva, sitten ota koko pensä pois.
ฝากให้เขารดผักเอาไว้ให้
Joo, okei.
น้ำรดผักก็เหมือนกัน ถ้าฝนไม่ตกไม่มีน้ำ เพื่อนบ้านก็ให้ไปตักเอาในบ่อของเขา เพราะว่าเขาใช้น้ำบ่อค่ะ
Elä vielä.
ยายสนใช้น้ำฝน ถ้าเราจะเอาน้ำจากก๊อกประปานะคะ เพราะว่าค่าน้ำมันแพงมาก อันนี้ก็เป็นน้ำฝนที่รองเอาไว้ค่ะทุกคนที่เห็นอยู่นี่ปลูกแค่ผักชีจีนค่ะทุกคนค่ะ นั่นผักชีหอมเราปลูกไว้ แต่อันนี้เราปลูกตั้งแต่เดือนพฤศจิกาค่ะ พอหิมะละลายมันก็ขึ้นมา พอขึ้นมาแล้วก็ไม่เจอฝนมีแต่หนาวกับหนาวก็เลยเป็นในลักษณะนี้ค่ะ ถึงบอกว่าอยู่ที่นี่ปลูกได้แค่ครั้งเดียวค่ะทุกคน ถ้าจะปลูกครั้งที่สองก็ไม่ทันหนาวแล้วค่ะ อันนี้เป็นผักติ้วค่ะ ผักติ้วฝรั่ง มันจะเปรี้ยวแล้วกลิ่นมันก็จะเหมือนผักติ้วบ้านเราค่ะ เราปลูกครั้งเดียวเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาให้เรากินทุกปี เปรี้ยวมากค่ะ เห็นไหมคะ ฟืนเขาตัดออกจากข้างทางรถไฟ มาแล้วรถไฟ มาแต่หัว
เหรอ มาแต่หัว
เข้าฤดูร้อนแล้ว อยู่ที่นี่ยังไม่ร้อนเลยทุกคน หนาว ดอกไม้ก็ขึ้นมาเป็นบางอย่างบางชนิดแค่นั้นเองค่ะ ขนาดเบอร์รี่อันนี้ก็เพิ่งจะปลิดอกปลิใบได้ค่ะทุกคน
Onko posti?
Ei ole. Ei ole
ดูตู้ไปรษณีย์ไม่มีค่ะ
auto pihassa.
นี่แหละเวลาปลูกผักเยอะๆมันมีปัญหาอยู่ที่น้ำค่ะทุกคน
ยังหนาวอยู่เลยทุกคนนี่แหละ ถึงว่าดอกไม้วันนี้ไปเมืองก็เลยไม่ได้ดอกไม้มา เอามาก็ถ้าซื้อมาเราก็จะหาที่เก็บยาก ก็ต้องเดือดร้อนเอาไปไว้ในโรงพักอีก แล้วที่นี่ก็ต้องมารดน้ำแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาขายนะคะเขายังไม่เอามาลงเยอะเพราะว่าปีนี้อากาศแย่มากอากาศหนาว อันนี้ก็จะถึงฤดูร้อนแล้วพอถึงฤดูร้อนมันหนาวอย่างกันนี่ดอกไม้ก็ขายไม่ดีเดี๋ยวที่นี่ทุกคนจ๋าซื้อมาเราก็วิ่งเก็บตอนกลางคืนถ้าว่าเอามาแฝนไว้ตรงนี้เด้อ เอามาแฝนไว้ที่ชายคาอะไรอย่างกันนี่ตอนกลางคืน ก็ต้องได้เก็บเอาเข้าบ้านเก็บเข้าไปไว้ในบ้านมันรักษายาก ก็เลยยังไม่พากันซื้อยังไม่พากันซื้อลงดินถึงบอกว่า วันที่10 มิถุนาขึ้นไปแล้วจะไม่กลับมาหนาวอีกในช่วงนี้เรายังลุ้นอยู่เด้อค่ะเด้อดีไม่ดีแม่คะนิ้งลงดีไม่ดีหิมะตกจ้ะ ก็ติดลบอีกพวกเราถึงยังไม่ซื้ออะไรมาจ้ะทุกคนจ้ะ อันนี้เดี๋ยวหิวข้าวแล้วทุกคนยายสนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเด้อฝากเข้าชมไลฟ์สดที่ผ่านมาด้วยโอ้ยพี่น้องเอ้ย ทักน้ำตาไหลน้ำตาไหลคุณตาไม่อยู่แล้วมันชุกระหุกทุกอย่าง มันเขาเรียกอะไรมันขลุกขลักทุกอย่างมันไม่ได้มันตอนคุณตาอยู่มันก็ไหลลื่นไปได้ดีเราใช้ชีวิตอยู่สองคนพออยู่คนเดียวแล้วมันละขุกละขักทุกคนเอ้ยเข้าไปดูไลฟ์สดที่แล้วเด้อทั้งอยากจะลอง20 ปีน่ะทุกคนมาอยู่ นี่ปลานิลเด้อทุกคน ได้ปลานิลกระเดือกปลานิลมา5-6 ตัวปลานิล5 ตัวแล้วปลาทับทิมตัวหนึ่งทุกคน หลังจากคุณตาเสียคุณตาเสียเพราะไปหาปลายายสนจะไม่ทำปลาอีกก็เลยว่าอย่างกันนั้นก็เลยไปซื้อเขามากินเอาตัวหนึ่งก็กินได้ตั้ง2 มื้อ2 วันนนทุกคน เพราะว่ามันไม่เหมือนตอนสาวๆตอนสาวๆตัวหนึ่งซีกหนึ่งมันก็กินหมดเดี๋ยวนี้พอแก่แล้วทุกคนเอ้ย มันฝืนจะกินให้หมดซีกหนึ่งมันก็ยังไม่หมดอยู่ทุกคนเพราะว่าเราอายุเราเยอะแล้ว ทำไมถึงชุกละฮุกทุกอย่างอ่ะมัน ไปทำใบ ไอ บัตรประชาชน สมองไปหมดแล้วเด้อทุกคนเด้อไปทำบัตรประชาชนแล้วทีนี้ก็เดือนกว่าจะได้2 เดือนน่ะ2 เดือนก็เลยไปวันนั้นที่ว่า ไปเฮลซิงกิด้วยไปงานศพไอ้ญาติด้วยก็เลยแวะไปแตะโป้งคือว่าเขาเรียกว่าอะไรเฮ้อไป ยืนยันตัวตนว่างั้นเถอะแล้วทีนี้ก็อยากได้เร็วอยากได้เร็วเขาก็บอกว่าให้จ่ายเพิ่มอีก18ยูโรก็จ่ายเพิ่ม18ยูโรทีนี้ก็3-4 วันก็ได้นี่ก็ได้แล้วก็เลยไปเอาทีนี้ ไอ้รถเมล์น่ะบางทีน่ะว่าจะนั่งรถเมล์ไปทุกคนตอนแรกว่าจะนั่งรถเมล์ไปนะทีเนี้ยเวลาไปทำงานน่ะระยะทางมันใกล้แค่3 กิโลใช่ไหมเขาให้ขับ30 40 30 40ทีนี้รถมันวิ่งมันไม่ได้รอบ มันไม่ได้รอบทีนี้คาร์ดมันก็หอนวุ้ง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 เพราะว่าเราก็พอรู้เนาะเพราะว่ายายสนไอ้อยู่เมืองไทยยายสนมีอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ไงคาร์ดมันจะหอนวุ้ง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 เพราะว่ามันวิ่งไม่ได้รอบไง พูดถูกไหม นั่นแหละมันไม่ได้รอบของมันแล้วทีนี้ ก็เลยโอ๊ยเอารถไปเองเถอะแต่ที่นี่ไม่กล้าขับไปในตัวเมืองก็เลยไปไว้ในชานเมืองไปไว้ที่หน้าห้างที่เคยทำงานเมื่อก่อนยายสนทำงานที่ห้างอันนั้นก็เลยไปจอดไว้ที่ห้างนั้นแล้วก็นั่งรถเมล์ไปแต่ตอนไปไม่เท่าไหร่ไอตอนมานี่เด็กทุกคนมันมาพาเข้าหมู่บ้านนึกว่าแต่มันจะไม่เวียนมาหน้าห้างอีก ก็เลยถามคนที่นั่งข้างๆเขาบอกว่าลงตรงนี้แหละแล้วเธอก็เดินไปยายสนก็เดินมาแล้วเสร็จแล้วพอเดินมาเห็นรถอีก คิวหลังอีกน่ะก็เบอร์เดียวกัน S1 มันก็ผ่าน มันไปเวียนตรงไหนมันก็ผ่านอยู่ทุกคน เขาบอกเราเราเดินเราก็เดินลัดโคกลัดเขามามันเป็นเนินเป็นเขาเนาะอยู่แถวนั้นมันเป็นเขาก็ลัดโลโคกลัดเขามาทั้งกระเดือกปลามา6 ตัวทุกคนเอ้ย ไอปลามันก็นักพอสมควรอยู่6 ตัวเนาะก็เกือบ6 กิโลนู่นละมั้งตัวหนึ่งก็เกือบกิโล ทีนี้ น้ำตาไหลไอ้นักไม่เท่าไรดอกทุกคนน้ำตาไหลคิดถึงคุณตา น้ำตาไหลเอาจริงๆเด็กจะร้องเลยเด็กถ้าว่าไม่ใช่ไล่สดนี่ร้องเลยแหละเดินร้องลงบันไดมาเลย อันนั้นไล่สดนำบอกไปพี่น้องอยากจะร้องเอาจริงๆมันละคุกละคักไปหมดรถก็คือกันประตู ประตูข้างหลังก็ปิดไม่ได้นอกจากติดเครื่องถึงล็อกอยู่ ถ้าว่าจะเปิดก็เปิดไม่ได้ต้องติดเครื่องแล้วค่อยเปิดกุญแจ2 ดอก กุญแจ2 ดอกอันนึงสตาร์ทไม่ติดอันนึงเปิด เติมน้ำมันก็ไม่ได้ ต้องใช้2 ดอกดอกหนึ่งเปิดเติมน้ำมันดอกหนึ่งเปิดใช่ครับทุกคนอะไรมันละคุกละคักไปหมดนั่นแหละถึงบอกว่าอยากจะลอง โอเคเด้อค่ะเด้อ กลับมาจากเมืองหิวข้าวจ้ะ กราบขอบคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้าเด้อค่ะเด้อ ทุกคนจ๋า กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ที่ให้กำลังใจยายสนเสมอมาค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะทุกคน